สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายพงศกรพุทธิคำรหัสหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
ผมนายพิเชษเยเมารหัสหนึ่งสองแปดครับ
ผมนายสุภกรศิริพล รหัสหนึ่งสองเจ็ดครับ
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอกังหันเติมอากาศพลังงานแสงอาทิตย์ครับ เปิดสวิตช์นะครับ
พวกผมขอจบการเสนองานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ